ดูไบมีอะไรดี เพราะตั้งแต่กลับมาจากแคมป์ครับในดินแดนตะวันออกกลาง ฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูดีขึ้นมาอย่างทันตาเห็น พวกเขาเดินหน้าคว้าชัย 5 เกมติดต่อกันครับ เก็บ 15 คะแนนเต็ม และนอกจากจะเก็บผลการแข่งขันได้ตามที่ต้องการแล้วเนี่ย การเอาชนะคู่แข่งแต่ละนัดเนี่ยเรียกได้ว่ายิงกระซวกไส้แตกแทบทุกนัด ถลุงตาข่ายไปแล้ว 21 ดอกเน้นๆครับ แถมยังเสียประตูไปเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้น เท่ากับว่าประตูได้เสียของอาร์เซนอลณตอนนี้นะครับกลับมาบวกถึง 36 ลูกเข้าไปแล้ว มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ครับ และเป็นเพียงแค่ทีมเดียวครับที่ชนะรวดทุกนัดในลีกหลังจากเริ่มต้นปีใหม่ 2024 ดังนั้นครับขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับจะมาชำแหละฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลครับหลังจากที่กลับมาจากแคมป์ที่ดูไบเนี่ยตลอด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกเลยครับผู้เล่นแนวรุกเนี่ยกลับมาคืนฟอร์ม ก่อนหน้านี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่มีปัญหาในเรื่องของการทำประตูอย่างหนักหน่วงครับในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่า 3 เกมที่แพ้ติดต่อกันเนี่ยพวกเขามีโอกาสในการทะลวงตาข่ายคู่แข่งถึง 61 ครั้ง แต่กลับได้มาเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้นครับเหมือนวิญญาณสากกระเบือเนี่ยมันเข้าสิงร่าง แต่พอกลับมาจากแคมป์ที่ดูไบครับเหมือนว่าสติของผู้เล่นในแนวรุกของปืนใหญ่เนี่ยได้กลับเข้าสู่ร่องสู่รอยอีกครั้ง ไม่รู้ว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยให้รับประทานมีดเป็นอาหารหรือเปล่า เพราะว่าตลอด5เกมที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเนี่ยส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายคู่แข่งไปถึง 21 ประตู เฉลี่ยนัดละ 4.2 ลูกครับซึ่งมันแตกต่างกับช่วงที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด จากเดิมครับที่จะเน้นเจาะทางริมเส้นเป็นหลักจนคู่แข่งเนี่ยจับทางได้ แต่ตอนนี้ครับอาร์เตต้าเนี่ยได้มีการปรับแผนครับให้ทีมเนี่ยมีรูปแบบการเข้าทำหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งเจาะในพื้นที่ตรงกลางและการครอสบอลเข้ากรอบเขตโทษ รวมไปถึงเหล่าบรรดาหน่วยล่าสังหารของอาร์เซนอลนะครับก็ได้กลับสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นอีกหนึ่งครั้งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุกโยซาก้าที่ณตอนนี้นะครับตะบันคู่แข่งไปแล้ว 6 ประตูจาก 5 เกมหลังสุดที่ลงสนาม อีกทั้งครับซาก้าเนี่ยยังเป็นคนทำประตูได้ 4 เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในอาชีพอีกด้วย ส่วนกัปตันทีมอย่างโอเดการ์ดครับเรียกได้ว่าตอนนี้โคตร top form เปรียบเสมือนกับเป็นผู้บัญชาเกมรุกของทีม ทั้งการลงมาเชื่อมบอลต่ำรวมไปถึงการสร้างสรรค์เกมรุกคอยจ่าย killer pass ให้กับเพื่อนร่วมทีม เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยจะขาดไปไม่ได้เลย ทั้งนี้ครับโอเดการ์ดเนี่ยเป็นนักเตะคนแรกนะครับใน 7 ลีกชั้นนำของยุโรปที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยได้ถึง 50 ครั้งขึ้นไปจากจังหวะ open play เรื่องที่ 2 เลยครับณตอนนี้ครับทรอสซากับฮาวเวิร์ดเนี่ยโคตรจะปัง คือการประเด็นไปเก็บตัวมาเนี่ยนอกจากจะเป็นซาก้ารวมไปถึงทางโอเดกะแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับอาร์เตต้าเนี่ยยังได้ค้นพบส่วนผสมใหม่นะครับระหว่างเลอันโดรทรอสซากับไคฮาแวร์ตเพราะทั้งคู่นะตอนนี้นะครับเล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจเสียเหลือเกิน ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยเคยเล่นด้วยกันมา 10 ปีครับทั้งมีการสลับตำแหน่งกันระหว่างคนที่แดนหน้าและแดนกลางสอดประสานงานเข้าขาได้อย่างรู้ใจ และมีประสิทธิภาพเอามากๆเลยครับหากว่าด้วยเรื่องผลงานส่วนตัวนะครับทอสซาร์ณตอนนี้นะครับบอกเลยว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆเจ้าตัวเนี่ยทำไปแล้ว4ประตูจาก5เกมหลังสุดที่ลงสนามส่วนไคฮาแวร์ตนะครับแม้ว่าจะไม่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำแต่การเล่นแบบ off the ball นะครับของพี่แกเนี่ยทำได้ดีจริงๆรวมไปถึงการมีส่วนร่วมกับเกมด้วยนะครับทั้งพักบอลทั้งการเก็บบอลการทำชิ่งกับเพื่อนจัดได้ว่าไคฮาแวร์ตเนี่ยตอนนี้ดีงามพระราม8เลยครับส่วนเรื่องที่3ครับนี่คือไม้ตายของอาร์เซนอลเลยครับที่กลับมาจากดูไบแล้วผลงานมัน masterpiece จริงๆเป็นอีกหนึ่งไพ่ตายของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้เลยครับนั่นคือเรื่องของจังหวะ set piece ไม่ว่ารูปเกมครับมันจะย่ำแย่แค่ไหนหรือว่ากองหน้าเนี่ยจะตีนบอร์ดเพียงใดแต่พอเปิดไพ่ ultimate ครับโดยใช้จังหวะลูก set piece เนี่ยสุดท้ายแล้วรูปเกมก็เปลี่ยนโฉมไปเลยครับอีกทั้งครับหลังจากที่กลับมาจากแคมป์ดูไบเนี่ยลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลครับได้ถูกอัปเกรดขึ้นไปอีกระดับโดยอาร์เซนอลนะครับจะให้นักเตะอย่างนิแคลไลส์ครับขึ้นมาทำหน้าที่เป็นคนเตะลูกนิ่งทางกลับซ้ายปรากฏว่ามันได้ผลอย่างชัดเจนครับเพราะว่าตั้งแต่ไลส์ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงจุดนี้นะครับไลส์เนี่ยก็จัดไปแล้ว3 แอสซิสต์จาก5เกมหลังสุดปัจจุบันครับอาร์เซนอลเนี่ยยังได้ประตูจากลูก set piece นะครับมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ถึง16ประตูด้วยกันซึ่งเรื่องนี้ครับต้องให้เครดิตกับทางด้านนิโคลัสโจเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะของทีมด้วยส่วนอีกหนึ่งประเด็นเลยครับที่จะตัดออกไปได้ครับคือเกมรับอันแข็งแกร่งนอกจากเกมรุกจะยอดเยี่ยมแล้วครับในส่วนของเกมรับเองเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กันเพราะอาร์เซนอลนะครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกซีซั่นนี้เพียงแค่22ลูกเท่านั้นเครดิตนะครับต้องยกให้กับคู่หูเซนเตอร์แบ็กนะครับอย่างกาเบรียลมาเกาเยสกับวิลเลียมซาลิบาที่ณตอนนี้เนี่ยจับคู่ทำหน้าที่เกมรับได้อย่างเหนียวแน่นแข็งแกร่งรวมไปถึงแบ็กทั้ง2ฝั่งครับอย่างเบนไวท์และยาคุบคิวิออครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กันในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าทั้งเบนไวท์และคิวิออเนี่ยจะไม่ใช่ฟูลแบ็กอาชีพก็ตามนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยทำหน้าที่ตรงจุดนี้ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องซึ่งเรื่องของเกมรับเนี่ยบอกเลยว่ามันดีอยู่แล้วครับรวมไปถึงการเติมเกมขึ้นไปช่วยเกมรุกเนี่ยทั้งคู่ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันโดยทางเบนไวท์นะครับดูจะมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มออกทะเลไปนานพอสมควรการที่อาร์เตต้านะครับจับมายืนในรูปแบบของ invert fullback เนี่ยฝั่งขวาดูจะช่วยเพิ่มมิติในแดนกลางมากขึ้นหลังการขาดหายไปของซินเชนโก้ครับที่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานไปก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับอาร์เซนอลไม่มี invert fullback เลยส่วนยาคุบคิวิออนะครับจากเดิมเนี่ยที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงต้นซีซั่นฝีเท้าของเขาเนี่ยเริ่มจะผ่อนคลายความกดดันนะครับหลังจากที่ถูกวิจารณ์มามากมายแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาครับคิวิออเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีดีพอที่จะเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมเช่นเดียวกันโดยรวมแล้วครับพลพรรคเดอะกันเนอร์ครับของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยดูจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจนในทุกๆด้านทั้งที่เนี่ยไม่ได้มีการเสริมผู้เล่นเลยแม้แต่คนเดียวในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาใครจะคิดล่ะครับว่าเพียงแค่การไปเข้าแคมป์ในช่วงเวลาสั้นที่ดูไบเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงทีมทีมหนึ่งได้อย่างมากมายขนาดนี้สมมุตินะครับสมมติว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้ขึ้นมาการไปเข้าแคมป์ที่ดูไบเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอนครับมาดูกันว่าปีนี้ครับอาร์เซนอลจะสามารถเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือเปล่าบอกเลยว่าปีนี้เข้มข้นแน่นอนครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ฮาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
เปลี่ยนทุกที่ให้มีแต่ความสุขด้วยหูฟังอาซากิ
ใช้อาซากิเสียงดี เบสแน่น แบตอึดคุ้มค่า หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ